ผมจะเอามาให้ดูว่าแต่ละพรรคเขาขึ้นป้ายหาเสียงโฆษณาซึ่งจริงๆแล้วคือการเล่นละครโกหกนั่นแหละเล่นกันว่าอะไรบ้างเริ่มต้นพรรคแรกด้วยตัวเต็งที่ว่าเป็นรัฐบาลอย่างพรรคภูมิใจไทยของอนุทินชาญวีรกุลก็แล้วกันป้ายนี้ตั้งอยู่หน้าบ้านเจ้าพระยาตรงข้ามบ้านพระอาทิตย์เองหาเสียงด้วยคำเลื่อนลอยว่าเรียนฟรีมีงานทำเรียนได้ทุกเวลาการศึกษาเท่าเทียมทหารอาสาเงินเดือน 12,000 บาทสัญญาจ้าง 4 ปีพยาบาลอาสาเงินเดือน 15,000 บาทสัญญาจ้าง 4 ปีพรรคภูมิใจไทยเป็นรัฐบาลมาตลอดตั้งแต่ยุคลุงตู่มาถึงยุคพรรคเพื่อไทยจนล่าสุดพรรคภูมิใจไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลคุณอนุทินเป็นนายกรัฐมนตรีเองถามว่าทำไมไม่ทำหรือจริงๆแล้วทำไม่ได้นอกจากจะตบัดสัตว์เรื่องยกเลิก MOU 2543 ถึง 44 แบบหน้าด้านๆแล้วคุณอนุทินก็ยังไม่ทิ้งลายเดิมล่าสุด 26 มกราคมขึ้นเวทีหาเสียงที่หนองคายคุยโวโอ้อวดเล่นละครหาเสียงนี้ครับเป็น2 เดือนกว่าทำได้เยอะแยะถ้าเป็น4 ปีรับรองว่าที่ทำจนพี่น้องบอกพอแล้วพอแล้วรวยไม่ไหวแล้วไม่มีที่เก็บตังค์แล้วเชื่อนะครับผมทำได้นี่ผมแค่ฟังอ่านนี่ผมยังอดขำไม่ได้นี่คือละครโกหกเรื่องใหญ่ๆจากพรรคภูมิใจไทยยังมีอีกหลายเรื่องตามผมมาซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยพรรคภูมิใจไทยโกหกอะไรเยอะแยะมากเอาเฉพาะหลักๆก็แล้วกันคุณอนุทินจำไว้ที่ผมพูดตอนต้นจดเอาไว้ใส่สมุดบันทึกเลยแล้วใส่สมองไว้เลยนะเขาบอกว่าถ้าเขาอยู่4 ปีคนไทยจะบอกพอแล้วพอแล้วเขารวยแล้วเขาไม่จนแล้วสาธุสาธุสาธุถ้าคุณทำไม่ได้ขอให้คุณพินาศฉิบหายไปเลยคุณจะต้องสาบานอย่างนี้สิคุณอนุทินถ้าผมภายใน4 ปีไม่สามารถทำให้ทุกคนในประเทศไทยรวยได้ผมขอให้ฟ้าดินสาปแช่งผมและครอบครัวผมจงพินาศฉิบหายน่าจะพ่วงตรงนี้เข้าไปด้วยนะคุณอนุทินแต่คุณไม่เพราะคุณต้องไม่พูดอะไรที่ผูกพันคุณ